รถดอกมันดีด
ทำไมทำเงี้ย
รถดอกมันดีดพี่
จะไม่มาซะแล้ว เหี้ยเอ้ยว่าแล้วนะคุณอย่างเงี้ยไม่ต้องขับเราอะ ขับมาเนี่ยจะพาเขาตายเลย
ไม่ตาย
ไม่มาก็ดีแล้วนะเมื่อกี้
ไม่ตาย
ต้องช่วยไหมเนี่ย
ขับยังไงให้เท่ไงพี่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาไง
เนี่ยมันจะตายเลย
มันไม่ตายหรอกพี่มันแค่นี้เองมันไม่ออกมา
มาคันนู้นมึงก็ให้มาคันนี้กูตัด กูไม่ออกเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ย
ดึงรถหน่อยดิเฮ้ยใจเย็นดิ เดี๋ยวผมไม่ตกมาบ้านพี่มีใจไหม
กูซอยบ้านมันไม่ได้มาทางนี้เข้าใจไหมขับอย่างเงี้ยกูขับมาไหมเนี่ยมา
เอาทำไมพี่
กูขับเองมึงขึ้น กูลองขับแบบมึงนี่แหละ ว่ามึงจะชอบไหม
ใช่พี่
เออ
เอาดิไม่ดีไม่ดีเอา
เออ
พี่จะขึ้นยังไง
เป็นไง กูขับอย่างนี้มั่งเป็นไง ฮะ เป็นไง มันเป็นยังไง
ผมโดนครับพี่
เป็นมึงมึงชอบไหมแบบเนี้ย
ไม่ชอบพี่
เอาอีกรอบไหม
ไม่เอาแล้วพี่ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษพี่
ว่ามึงไม่ได้ขับแบบนี้กับกูคนเดียวแน่เลย ว่ากูเนี่ยเจอแจ็คพอตแล้วเนี่ยว่าจะไม่มาแล้ว